นิทานชาดกเรื่อง มูสิกาชาดก หนูกับสุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ ในอดีตกาล เมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในเมืองพาราณสี พระโพธิสัตว์กำเนิดเป็นหนู มีร่างกายอ้วนท้วน เหมือนสุกรลูกอ่อน มีหนูหลายตัวเป็นบริวาร ครั้งหนึ่ง หมาจิ้งจอกตัวหนึ่ง หวังจะลวงกินหนูเหล่านี้ จึงแหงนจ้องดวงอาทิตย์ ยืนเท้าเดียว พระโพธิสัตว์เห็นเข้า ก็เข้าพระทัยว่าเป็นผู้ทรงศีล จึงเข้าไปถามชื่อ มันตอบว่าเราชื่อธรรมกะ ท่านมายืนเท้าเดียวเพราะเหตุใด ถ้าเหยียบสี่เท้า แผ่นดินคงไม่อาจทนเราได้ ที่ต้องอ้าปากก็เพราะกินลมอย่างเดียวไม่กินอย่างอื่น ที่ต้องจ้องดวงอาทิตย์ก็เพราะเรานอบน้อมพระอาทิตย์ แต่นี่ก็เป็นวิธีที่จะลวงกินหนูของมัน หนูจึงมีจำนวนลดลงตามลำดับ แต่ก่อนพวกเราต้องเบียดเสียดกันอยู่ เดี๋ยวนี้ดูหลวมๆ พวกหนูสงสัยจึงนำมาเล่าให้พระโพธิสัตว์ฟัง พระโพธิสัตว์ก็คิดว่า เพราะเหตุใดหนอ จึงคิดว่าจะต้องพิสูจน์เรื่องนี้ จึงคอยสังเกตหมาจิ้งจอก ในเวลาที่ปรนนิบัติหมาจิ้งจอก ให้พวกบริวารหนูออกหน้า ตนเองอยู่หลังเพื่อน พลันนั้นเองสุนัขจิ้งจอกรีบมาสกัดหวังจะกินหนูอย่างเคย พระโพธิสัตว์จึงกล่าวว่า เจ้าสุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ การบำเพ็ญพรตของเจ้านี้ไม่ใช่การปฏิบัติในศีลธรรม แต่เจ้าแอบอ้างเอาธรรมเป็นธงขึ้นไว้เบียดเบียนสัตว์อื่น กล่าวจบพญาหนูก็กระโดดขึ้นเกาะคอมัน กัดที่ซอกคอใต้คาง จนสุนัขจิ้งจอกถึงแก่ความตาย ฝูงหนูพากันกัดกินหมาจิ้งจอก พวกหนูก็อยู่กันอย่างมีความสุขตลอดมา นิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าหลงเชื่อคนที่มีพฤติกรรมเอาธรรมบังหน้า เรื่องโมสิกาชาดกนี้เป็นอุทาหรณ์ที่แสดงให้เห็นถึงอุบายของคนเจ้าเล่ห์ที่ใช้ธรรมะเป็นเครื่องมือเพื่อหวังผลประโยชน์ส่วนตัว และสติปัญญาในการพิจารณาความจริงก่อนเชื่อ ข้อคิดจากเรื่องนี้ 1. อย่าหลงเชื่อเพียงเพราะคำพูดหรือภาพลักษณ์ภายนอก หมาจิ้งจอกใช้พฤติกรรมที่ดูเหมือนผู้ทรงศีลเพื่อหลอกหนู แต่พระโพธิสัตว์ใช้ปัญญาพิจารณาให้แน่ใจเสียก่อน ในชีวิตจริง บางคนอาจแสดงตนเป็นผู้มีศีลธรรม แต่แท้จริงแล้วอาจมีเจตนาแอบแฝง 2. สติปัญญานำมาซึ่งการรอดพ้นจากอันตราย พระโพธิสัตว์ไม่ได้ตัดสินใจอย่างด่วนได้ แต่ค่อยๆสังเกต และหาทางพิสูจน์ความจริง เมื่อพบว่าหมาจิ้งจอกเจ้าเล่ห์จริง ก็ใช้ไหวพริบในการกำจัดภัย 3. ไม่ควรทำบาปเพราะเห็นแก่กิน หมาจิ้งจอกใช้เล่ห์เหลี่ยมเพื่อล่อลวงผู้คนเพื่อความอยู่รอดของตนเอง สุดท้ายก็ได้รับผลกรรมของตน คำสอนนี้เตือนให้เราไม่ทำผิดศีลธรรม เพียงเพราะความโลภและความอยากได้ เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึงหลักธรรมที่ช่วยให้เราดำเนินชีวิตอย่างมีสติปัญญา และไม่ตกเป็นเหยื่อของคนเจ้าเล่ห์